หัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
คือตอนแกล้มล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกแกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด
อ๋อก็
แกบอกขนาดนี้ครับ
จะวูบไปเลยแล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะจะมีอาการที่
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียวอาการที่เวียนหัวนะคะครั้งแรกที่เป็นหนักเลย
อ๋อ มันเป็นยังไง
พี่น้อยก็ เวลาเราตื่นนอนมาเราจะเปลี่ยนท่าเขาเรียกว่าพลิกตัวนะคะ มันก็จะวูบไปเลยแล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะจะมีอาการที่
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียวนอนท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อ
แต่พอดีว่ามีแฟนเขาอยู่ข้างๆเขาก็ มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลค่ะเป็นหนักคือสามรอบแล้วค่ะ
ช่วย อ๋อ อ๋อ คืออาการ
อาการบ้านหมุน
วูบบ้านหมุนเนี่ยมันถึงต้องขั้นนำส่งตัวด่วนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะด่วนค่ะเพราะว่า เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คือตรงนั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันจะหมุนอย่างเดียวเลยมันมันจะหยุดไม่ได้เลยมันจะหมุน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 ตลอดเวลาเราก็ลืมตาไม่ได้เลยค่ะ
อืม อ่า
เราก็ต้องหลับตาลงเพราะว่าเราลืมตามาแล้วมันก็จะมีอาการที่ บ้านมันหมุนตลอดเวลามันจะอ้วก ค่ะ
พี่น้อยเป็นอาการนี้มาหลายปีหรือยังคะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปี
อาการแบบนี้สามปีแต่มันไม่ได้เป็นตลอดเวลาคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงไหนแต่รู้สึกว่ามันเป็นสามครั้งแล้ว
อ๋อ สามครั้งแล้วใช่ไหม
ที่เป็นหนักมากๆถึงเข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ไปไปเข้าโรงพยาบาลมากี่ครั้ง
สามสามรอบแล้วค่ะ
อาการเข้าโรงพยาบาลนี่คือถึงนอนที่โรงพยาบาลเลยไหมคะ
ใช่นอนค่ะ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย
นอนคืนหนึ่งค่ะเขาก็รักษาตามอาการเขาก็ให้ยาแล้วกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าไปแล้วมันก็ยังทานยาก็ไม่ดีขึ้นนะคะก็มีอาการที่วูบบ่อยๆเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราไปทำงานก็ ก้มๆเงยๆใช่ไหมคะการทำงานก็คือตรวจงานแล้วเวลาเรามองลงมันก็
อ๋อ
รู้สึกว่ามัน วูบบ่อยค่ะเป็นจนบางทีก็ได้หยุดงานนะคะมันทำต่อไม่ไหว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นในระยะสามปีแล้วเราก็หยุดงานบ่อยมาก คือมีอาการแบบนี้ทำงานไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะวูบแล้วก็หน้ามืด ทำงานกับเขาก็เกรงใจคนข้างๆด้วยค่ะว่าเราเป็น
อ๋อ
โรคอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ว่าใช่เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสาเหตุเกี่ยวกับเลือดลมเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะค่ะ
อืมแต่ว่ามันเป็นบ่อยมากแล้วก็
จ้ะ บ่อยมากหายามาทานทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้มาเกือบสามปีแล้วทานมาหลายตัวแล้วไปโรงพยาบาลก็ไม่หายเราก็ต้องคือสั่งซื้อทันทีเลยค่ะ
ก่อนหน้านั้นทานมาหลายตัวหรือยังคะ
ใช่ค่ะทานมาเยอะมากมายที่เขาบอกว่าดีอะไรพี่น้อยก็สั่งมาทานหมดแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็เหมือนเดิมหน้าหน้าวูบเอเวียนหัวหน้ามืด
อ๋อ ไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตัดสินใจสั่งซื้อเซตไหนมาทานคะ
พี่น้อยตัดสินใจสั่งเซตหนึ่งเดือนมาทานเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วมันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกเลยไหมคะ
เห็นผลตั้งแต่เซตแรกค่ะที่ทานภายในสองอาทิตย์รู้สึกได้ว่าอาการที่พี่น้อยหน้ามืดเวียนหัวมันก็หายไปค่ะมันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเคยเป็นปวดหัวก็ไม่มีแล้วค่ะมันก็ดีขึ้นมากเลย
อ๋อค่ะค่ะคือพี่น้อยตัดสินใจสั่งซื้อเซตหนึ่งเดือนมาทานแล้วก็ประมาณสองอาทิตย์ก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองอาการดีขึ้นจากที่ว่าเคยหน้ามืดปวดหัวก็ดีขึ้นค่ะดีดีดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่น้อย
ใช่ค่ะ หน้ามืดเวียนหัว ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เค โอ ดีมากมากเลยค่ะ
อ๋อมั่นใจเลยเนาะว่าเห็นผลลัพธ์กับผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนนี้นะคะพี่น้อยเคยมีอาการหน้ามืดวูบแล้วก็ปวดหัวบ่อยๆตอนนี้เวลาพี่น้อยลุกจากที่นอนนะคะมันก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแล้วค่ะเมื่อก่อนลุกจากที่นอนมันก็จะวูบเราก็มานั่งสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะว่ามันจะวูบไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะคืออาการตรงนั้นมันหายไปเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วอาการที่เราเคยปวดหัวบ่อยๆก็ไม่ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก็
อืม อืม
หลังจากที่ทานมาในระยะหนึ่งเดือนอาการที่พี่น้อยปวดหัววูบบ่อยๆแล้วก็หน้ามืด บ้านหมุนก็ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
ก็คือ ดีมากๆเลยค่ะ
พี่น้อยครับเพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่ดูนะคะหรือว่าที่มาเห็นคลิปอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่าไปจ้างมาหรือว่าหน้าม้าอย่างเงี้ยอยากให้พี่น้อยบอกกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ค่ะ
อันนี้คือพี่น้อยบอกเลยนะคะว่าไม่มีการจ้างแน่นอนค่ะเพราะว่าพี่น้อยทานเองพี่น้อยเป็นเองพี่น้อยรู้สึกว่า คนที่มีอาการเหมือนพี่น้อยต้องเยอะมากๆค่ะอาการหน้ามืดเวียนหัวเพราะพี่น้อยไปโรงพยาบาลคุณหมอจะบอกว่าคนที่เป็นแบบนี้มีเยอะมากๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พี่น้อยก็อยากจะบอกต่อกับท่านผู้ชมนะคะว่า
อืม อืม อืม
ถ้าเรามีอาการแบบนี้เราอย่าปล่อยให้ลุกลาม
ค่ะ
ค่ะมันจะทำให้เราหน้ามืดวูบบางทีไม่มีคนอยู่ด้วยหัวก็จะฟาดพื้น
อืม
ถ้าเราเป็นอย่างนั้นคือมันถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะก็อยากให้มาเปิดใจลองทานดูนะคะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะ
เออจากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกก็ปวดหัวเวียนหัว เออแกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้วคือหรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้
ค่ะ อ๋อ
ให้แกหายก็แล้วก็ เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อการผลิตภัณฑ์ของเราตอนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างปวดหัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเนาะทุกวันนี้ตอนลุกขึ้นนี่ต้องจับดึงจับสาวไหม
แม่จับเขา
ไม่ได้จับแล้วเข้าห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทางญาติเขาก็โทรมา บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการหน้ามืดอะไรเวียนเวียนล้มบ่อยนะ เราก็เป็นห่วงเขาแกอยู่คนเดียวก็รับขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออยู่คนเดียวด้วยเนาะค่ะ
ใช่ก็มาเห็นอาการแกที่ที่แกมาเป็นที่ที่ที่กรุงเทพไปแหละคือตอนนั้นแกล้มล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกแกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด แกบอกขนาดนี้ครับก็เลย
อ๋อก็ พี่ทองพัฒน์ก็เลยพาคุณพ่อมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เห็นว่าตอนนั้นน่ะ คุณพ่อถึงอาการวูบล้ม
ล้มหัวก็คือ
หัวฟาดพื้นอยากให้เล่าตรงนั้นนะคะ
คือแกวันนั้นผมก็ทำงานออกกะมานั่นแหละแกแกนั่งอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
คืออาการแบบนี้แกจะเป็นบ่อย เราเป็นบ่อยเราเราก็คิดว่าแกเป็นที่
ค่ะ
เป็นที่เลือดลมแกไม่ดีหรือเปล่าเราก็พยายามหาอะไรมาให้แกทาน
อ๋อ
ยาอะไรที่ดีก็ก็ซื้อทานครับแต่มันก็ไม่หาย
อ๋อ ค่ะ
ไปไปหาคุณหมอก็ได้ยามาก็เป็นยามาเหมือนกันแต่ก็ไม่หาย
ไม่หาย
คือคือเป็นแค่ยาบำรุงเข้ามาเกี่ยวเลือดเลือดเราคือต้องไปไปบ่อยๆนะไปโรงพยาบาล
อ๋อ ยาบำรุงเลือด ยาบำรุงประสาทประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละที่ที่ได้มา ตอนนี้แกแกแกมาล้มล้มหนัก
ส่วน
ผมออกกลับมาก็ไม่รู้ว่าแกแกเสียงดังหน้าบ้านนี่แหละผมก็อยู่ข้างใน
อ๋อ
นอนหลับ
ค่ะ
ลุกลุกออกมาดูอีกทีหนึ่งแกก็เลือดก็นอนโรงพยาบาลยาวเลยตอนนั้นนะหนักเลยตอนนี้อาการเจอ
อ๋อ
แกดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าตอนที่พี่ธมรบอกว่าแกออกมาจากโรงพยาบาลนี่มีอาการอะไรนะหลงหลงลืมลืมๆด้วย
ใช่หลงลืมด้วยหลงลืมด้วยแล้วก็
ค่ะ
แบบที่ว่าแกจะอาการเวียนหัวแกก็จะมาบ่อยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อาการ หน้ามืดวูบของแกก็ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
มีครับมี มี
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยไปได้ไปสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างอื่นมาให้แกทานบ้างไหมคะ
ก็ซื้อนะซื้อซื้อตามอ่าในโฆษณาเขามั่งอะไรมั่งที่ว่าดีๆนี่แหละ
อ่า
ว่าเกี่ยวกับบำรุงเลือดบำรุงสมองอะไรก็เราก็ซื้อมา มาให้แกทาน
อ๋อ แล้ว
อืมก็ยังไม่ดีขึ้นแกยังแกยังวินเวียนอยู่ก็เลยไปเจออันนี้ในใน
อืม ไม่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ
YouTube ก็เลยลองก็เลยโทรโทรเข้าไปปรึกษาดูแล้วก็ถ่ายรูปไป
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งไปให้ให้ดูว่าลักษณะพ่อ
ค่ะ
แกเป็น
อ๋อ
ลักษณะอย่างนี้แกผอมมากเมื่อก่อนแกเวียนแล้วกินข้าวไม่ได้แกเวียน
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ก็จะมีรูปของคุณตาอยู่เนาะที่ว่าคุณพี่โทรเข้าอ่าที่ว่าส่งรูปมาให้ดูนะคะ ว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็คุณคุณตามีมีแบบไหนบ้างนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะค่ะอันนี้คือรูปของคุณตาเองนะคะ เนี่ยจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าก่อนที่อันนี้คือก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แกผอมดำมาก
ค่ะ คือผอมโซมากนะคะ ตอนที่โทรเข้าไปปรึกษาน่ะ คุณพี่อ่าคุณพี่ทองพัฒน์น่ะตัดสินใจสั่งซื้อมากี่ชุดคะ
ชุดหนึ่งครับหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือน
เห็นผลในเซตนั้นเลยไหมคะ
ก็ แกทานไปประมาณสิบวันมั้งสิบกว่าสิบสิบกว่าสิบสิบสิบขึ้นวันสิบวันขึ้นนี่แหละ เออจากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
อ๋อ ค่ะ
แกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นละเออหรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้
อ๋อ
ให้แกหายก็แล้วก็ เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกมานั่นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อไม่ไม่บ่นคือ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยมันเริ่มเห็นผลดีขึ้นประมาณสิบวันนะคะดีขึ้นยังไงนะพี่ทองพัด
คือเราไม่ได้ทานเองเนาะพ่อทานเนาะเรารู้จักดูอาการแกที่
อืม
ที่แกเคยว่าแกจะเป็นเวียนหัวหน้ามืดบ้านหมุนอะไรก็แกนั่นแหละอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ค่อยบ่นแกไม่บ่นแล้วเราก็เลยเออหรือว่ามัน จะทำให้แกดีขึ้นเราก็เราก็สังเกตมาไงอันนี้ทานครบหนึ่งเดือนก็ยังไม่มีอาการแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราตอบโจทย์อาการหน้ามืดเวียนหัวของคุณพ่อของพี่ทองพัดได้ดีขนาดนี้นะคะค่ะคุณพี่ทองพัดอาการที่คุณพ่อของคุณพี่เป็นอย่างเงี้ยมีอาการเวียนหัวหน้ามืดประจำอย่างเงี้ยมันมีผลต่อกิจวัตรประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตในครอบครัวของพี่ยังไงเล่านิดนึง
ดูมีมากครับมีมากเลยครับมีมาก คือตอนที่แกเป็นอาการเวียนหัวเนี่ยผมต้องให้แฟนออกจากงาน
อ๋อค่ะ
เพื่อเพื่อมาดูแลแกเพราะว่าปล่อยแกอยู่ไม่ได้คนเดียว
เพื่อมาดูแล อืมค่ะ
อยู่ไม่ได้เราก็คิดว่าเออยังไงเราก็ต้องดูแลแก ผมก็เลยให้แฟนมาถ้าผมเจอตัวนี้ก่อนอาจจะไม่ได้ออกมาก็ได้แฟนผม
อ๋อค่ะ คุณโอ้โหถือว่าเป็นมีผลกับครอบครัวของพี่ทองพัดก่อต่อค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าโรคอาการมืดหน้าวูบเนี่ยหน้ามืดวูบเนี่ยมันอยู่คนเดียวไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้าห้องน้ำอย่างนี้อาจจะวูบล้มไป แล้วคุณตาเนี่ยก็ถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นถึงเข้านอนโรงพยาบาลยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คุณพี่ทองพัดก็หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาของคุณพี่ออกออกจากงานประจำมาดูแล
ออกมาดูแลแก ใช่
ค่ะถือว่ามีผลแบบขนาดไหนต่อค่าใช้จ่ายพี่ทองพัด
ครึ่งต่อครึ่งเลยแหละครับแต่ที่คุณเคยใช่แต่คุณเคยได้คุณเหลือครึ่งนึงนะ
รายได้หายไปครึ่งต่อครึ่ง อืมค่ะ
ครับผม
ถือถือว่ามีผลกระทบต่อรายได้
เหลือครึ่งนึงเลยครับก็คืออันนี้กระทบมากกระทบมาก
กระทบมากด้วยนะคะ
แต่ยิ่ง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 ใครที่ที่ที่เป็นในอย่างอยู่วัยทำงานผมว่าแนะนำเลยให้ทานเลยครับ
อืม
ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า เค โอ ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณสองกล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณหนึ่งกล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่า มันดีขึ้นค่ะดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะทานวันละสองแคปซูลค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบคันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไป